สวัสดีค่ะ ดร.อภิรดี โฆสิตถากุล หรือ ดร.ป้อค่ะ วันนี้พี่ป้อจะทำปูนึ่งค่ะ ซึ่งได้ก้ามปูมานะคะ อันเบ้อเร่อเลย ได้มาจากตรงที่สีลมค่ะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าใหญ่แค่ไหน แป๊บนึง นี่เลยค่ะ ก้ามใหญ่ไหมล่ะ ไม่ใช่ก้ามเดียวแฮ่ตอนนี้กำลังล้างอยู่ค่ะ คือ 1 กิโลนะคะ ได้มาอยู่ทั้งหมด 6 กล้ามนะคะ 6 กล้ามไม่ใช่ 6 กล้ามค่ะ 6 กล้าม นี่เลยค่ะ เดี๋ยวกำลังล้างนะคะ ซึ่งเห็นว่าปูเนี่ยมีขี้ไคลค่อนข้างเยอะ ก็เลยใช้ นี่แหละค่ะ <laughs> มาขัดขี้ไคลให้มันนิดนึง ก็มาจัดใส่ หม้อนะคะ เพื่อที่จะ นึ่งก้ามปูนะคะ เวลาเรานึ่งเนี่ย สังเกตนะคะว่าเราจะยังไม่ทุบมันนะคะ เพราะว่าถ้าเราทุบมันเนี่ยเดี๋ยวเนื้อที่ได้มาจากการนึ่งเนี่ยมันจะแข็ง ก็เลยจะนึ่งให้มันสุกก่อน แล้วหลังจากนั้นเราค่อยมาทุบนะคะ เพื่อให้แกะกินได้ง่ายนะคะ ค่ะ แล้วก็จะใส่น้ำลงไปในหม้อนะคะ นี่มันเป็นหม้อตุ๋นนะคะ 2 ชั้น หรือว่าหม้อนึ่งนะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะตั้งไฟนะคะ รอมันสุก แป๊บนึงได้ทานแล้วค่ะ โอเค เราก็จะต้มน้ำนะคะ ใส่น้ำข้างในแล้วมันก็จะมีไอ้น้ำออกมา ก็เท่ากับเป็นการ นึ่ง เดี๋ยวมาลองดูกันค่ะ ว่านึ่งเสร็จแล้วเนื้อมันจะนุ่มสักขนาดไหนนะคะ
เอาละค่ะ ก้ามปูของเราก็สุกแล้ว สังเกตได้จากการที่เห็นมีฟองขาวๆออกมาแบบนี้ละค่ะ จากนั้นนะคะเราก็ทุบเปลือกเพื่อให้เวลาแกะทานบนโต๊ะอาหารเนี่ยแกะได้สะดวกมากขึ้น เนื้อปูเนี้ยนะคะ สดมากเลยค่ะ ดูจากว่าเนี่ยมันไม่ติดเปลือกเลยนะคะ เนื้อมันเนี่ยไม่ติดเปลือกเลย แล้วก็มีกลิ่นที่หอมแบบสดมากเลยค่ะ เอาละค่ะ มาดูวิธีทำน้ำจิ้มกันนะคะ เราก็จะตำกระเทียมก่อน แล้วตามด้วย พริก ขี้หนูสดนะคะ 2 เม็ด หรือว่าถ้าใครชอบเผ็ดก็ใส่มากกว่านี้ก็ได้ค่ะ เติมน้ำตาลปี๊บเล็กน้อย แล้วก็เพิ่มรสเค็มด้วยน้ำปลา จากนั้นก็ตำคลุก ให้น้ำตาลละลาย เนื้อก็จะเข้ากันดีแบบนี้ละค่ะ จากนั้นก็ตักใส่ชาม แล้วค่อยบีบมะนาวนะคะ เกือบเสร็จแล้ว ได้เนื้อแบบนี้ละค่ะ จากนั้นเนี่ยก็เติมหอมแดงหั่นซอยเล็กน้อย แบบนี้ได้แล้วน้ำจิ้มปูสูตรของพี่ป้อ ต้องมีหอมแดงซอย อร่อยมากค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ช่องด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย